Denim Essence สวัสดีครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสลงทะเบียนในการประกวดสมัครรายการปั้นเฟด FPDS Fade Contest 2024 ที่ผ่านมาไม่ทันนะครับ ตอนนี้เตรียมกางเกงยีน Piger Works หรือว่าโอภาสพงษ์โปรเจกต์ตัวใหม่ไว้ได้เลยครับ เพราะ Piger Works Fade Contest ในปีที่ 3 นี้กลับมาอีกครั้งกับรายการประกวดปั้นเฟดกางเกงยีนภายในถ้ำหมูเสือ เริ่มสามารถลงทะเบียนสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 เริ่มใส่จริงในวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ และสำหรับใครที่คิดว่าภายในประเทศยังไม่พออยากจะ go inter ไปต่างประเทศ คุณก็สามารถลงทะเบียนสมัครรายการประกวดปั้นเฟดกางเกงยีนต่างประเทศในชื่อ Indigo Invitational ที่กำลังจะจัดขึ้นในปีที่ 5 นี้ เริ่มใส่จริงพร้อมกันกับรายการ Piger Works Fade Contest ครั้งที่ 3 นี้เช่นเดียวกันครับ เท่ากับว่ากางเกงยีน1ตัวคุณสามารถลงทะเบียนสมัครประกวดภายในประเทศและก็ต่างประเทศ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้จอยเข้าใน Piger Works Official Club นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาจอยเพื่อติดตามข่าวสาร และส่งรูปกางเกงยีนปั้นเฟดของคุณมาอวดความคืบหน้าไปด้วยกัน มาปั้นเฟดสนุกไปด้วยกันนะครับ ย้ำอีกครั้งว่ากางเกงยีนจะต้องเป็นกางเกงยีนตัวใหม่เท่านั้น อย่ามีรอยยับจากการสวมใส่เด็ดขาด